สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมายำมะนาวกุ้งสดกันนะคะ เป็นยำมะนาวกุ้งสดทำง่ายๆนะคะ กินแซ่บๆอร่อยๆจริงๆสูตรนี้เป็นสูตรของครูสายป่านนะคะ เคยลงเอาไว้แล้ว แล้วก็มีคนอ่ะชอบทานแล้วก็บอกว่าเป็นยำมะนาวที่แบบอร่อยมาก อันนี้นะคะเป็นมะนาว มะนาวที่ใช้นะคะ จะต้องเป็นมะนาวเปลือกบาง เพราะว่าถ้าเปลือกหนามันจะสานะ เราก็ใช้มะนาวค่ะประมาณหกลูก เราเอามาหั่นเต๋าเลยนะคะ อันนี้เป็นมะนาวบ้านแพ้วนะคะ เขาจะเปลือกบางแล้วก็น้ำเยอะ ครูสายป่านบอกว่าถ้าเป็นมะนาวอ่ะที่มันเปลือกหนาๆ เราก็ต้องเหมือนฝานเอาเอาเปลือกอะค่ะออกบ้าง เพราะว่าไม่งั้นกินไปมันจะสานะคะ มะนาวเราจะมาหั่นเต๋านะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำมะนาวกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรของครูสายป่านเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นสองเท่าของสูตรที่แล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าใครจะใส่เป็นผงชูรสก็ได้นะคะ อร่อยคนละแบบ ก็ผงชูรสก็ถ้าใส่ก็ไม่ต้องเยอะถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะ น้ำปลาค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ นี่ คนให้ละลายก่อนนะคะ น้ำตาลกับรสดีเนี่ย แล้วก็พริกป่นนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากหน่อยก็หนึ่งช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดน้อย จริงๆสูตรน้ำยำของครูสายป่านนะคะ ที่ทำนะคะ ก็จะมีแค่เท่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ น้ำยำที่ออกสไตล์แบบลาบๆนิดนึงนะ อ่ะ ข้าวคั่วได้ค่ะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะ แซ่บๆ แล้วก็กุ้งสดนะคะของเราค่ะ วันนี้ต่ายใส่ห้าตัวค่ะ อ่า ต่ายจะตกแต่งนะคะ ด้วยพริกแดงพริกเขียวนิดนึง ยำเลยจ้า แซ่บเด้อ อื้อหือ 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 อื้อหือ